าติด้วยนะ
ครับ
เพราะทำไม่ได้ปุ๊บประชาชนสามารถที่จะผลักดันเต็มที่ว่าโครงการเนี้ยมันรู้แล้วว่ามันมีผิดอะไร
อืม อืม
ถูกไหมฮะการชี้มูลตรงนี้มาเนี่ยว่าทำได้หรือไม่ได้เนี่ย
ครับ
ให้ตรงเรื่องเนี่ยการทำวิจัยขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันจะมีผลในเรื่องของคดีด้วยนะฮะ
อ่าอ่า ครับ
ก็สรุปซะเลยถ้าว่าประมาณสักเสร็จช่วงไหนล่ะ
ครับ
ไม่ใช่พอถึงมาปุ๊บมาเล่นในช่วงเมษาพฤษภาไม่มีประโยชน์
อืม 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 อืมนะครับเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้กันสักครู่หนึ่งครับนี่เป็นช่วงต้นของจับข่าวคุยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับช่วงหน้ายังอยู่กับสตชเฉพาะอย่างยิ่งคำถามเกิดขึ้นสมมุติว่าคดีนี้เนี่ยปปช.ปล่อยให้ขาดอายุความไปจริงๆสตช.เองมีการหารือเรื่องนี้หรือไม่ว่าถ้ามันขาดอายุความจริงๆเนี่ยจะมีการขั้นตอนการทำงานเดินไปเนี่ยเดินต่ออย่างไรและวันนี้มีคนไปถอดรหัสดูประหนึ่งว่าจากการที่รายชื่อของนักการเมืองคนดังกล่าวหายไปจากแฟ้มส่วนหนึ่งและวันนี้ปปช.เองจะมีคำตอบชัดเจนหรือไม่ว่าตกลงสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอานักการเมืองกลุ่มการเมืองด้วยแม้กระทั่งกลุ่มข้าราชการที่เหลืออยู่นั้นมาลงโทษได้หรือไม่ช่วงหน้ายังอยู่กับทางสตช.อยู่พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาครับ
อือหือหล่อดีจริงๆนะเนี่ย
ว้ายน้องก็ชมพวกท่อบล็อกเสาของเฮียต่างหากล่ะครับ
จะไม่ให้หล่อดีได้ไง ก็เฮียใช้ปูน TPI แดงซุปเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นงานหล่ออิฐบล็อก หล่อท่ออัดแรงต่างๆ หล่อเสาก็แข็งแกร่งทนทาน ถอดแบบเร็ว งานเสร็จไว แถมยังผสมปูนน้อยกว่าเดิม
งานเร็ว
แข็งแกร่ง
แรงอัดสูง
ใช้ปูน TPI แดงซุปเปอร์
ปูนคุณภาพดีจาก TPI
บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน ขอเชิญทุกท่านร่วมชมและเพลิดเพลินไปกับความงดงามของศิลปะงานปูนปั้นฝีมือคนไทย ในงานจัดแสดงศิลปะปูนปั้น ซึ่งรวบรวมเอาผลงานจากช่างปั้นหลากหลายฝีมือ ที่ผ่านการประกวดมาจากงานประกวดปูนปั้นแห่งประเทศไทย ซึ่งทางบริษัทได้ร่วมกับหลายหน่วยงานจัดการประกวดขึ้น ชมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ส่วนจัดแสดงชั้น G อาคาร TPI Tower แยกจันทร์ตัดใหม่ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอบถามรายละเอียดโทร 02-285-5090
ขอแนะนำผู้ช่วยคนใหม่ของช่างปูนมืออาชีพ ปูน TPI เขียวซูเปอร์สูตรใหม่เข้มข้น คุณภาพสูงกว่าปูนซีเมนต์ผสมธรรมดา 20%ไม่ว่าจะเป็นงานก่อที่ต้องการความแข็งแรงทนทาน งานฉาบลื่น เบาแรงไม่แตกร้าว ประหยัดคุ้มค่าด้วยน้ำหนักเพียง 40 กิโลกรัม สามารถใช้งานได้เทียบเท่ากับปูนซีเมนต์ผสมธรรมดา 50 กิโลกรัม ประหยัดงบเบาแรงต้องปูน TPI เขียวซูเปอร์สุดเข้มสุดคุ้มเท่านั้น
เมื่อพ่อบ้านอย่างผมต้องเจอกับปัญหาปูนแตกร้าวมีรอยรั่วซึม แต่ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับ เพราะผมมีปูนซ่อมอเนกประสงค์ TPI M600 ที่ผสมสารกันซึมในตัว มีแรงยึดเกาะสูงเป็นพิเศษ ขนาดประหยัด 2 กิโลกรัม แค่ฉีกถุงแล้วเทผสมน้ำ ก็จะได้เนื้อปูนที่เหนียวลื่น สามารถซ่อมแซมรอยแตกร้าว รอยรั่วซึมได้เหมือนช่างปูนมืออาชีพ เรื่องง่ายๆแค่นี้ใครก็ทำได้
ปาฏิหาริย์ของการลดความอ้วนที่ได้ผลเกินคาด สามารถทำให้คุณได้เห็นกับตา
เมื่อก่อนเวลาที่ฉันไปซื้อเสื้อผ้า พนักงานขายมักจะบอกกับฉันว่า ลองไม่ได้ไม่มีไซส์ใส่ไม่ได้ ฉันรู้สึกผิดหวังมาก ตอนนั้นฉันน้ำหนัก 85 กิโล ฉันลองลดความอ้วนมาหลายวิธี ตอนหลังถึงรู้ว่า KL Slim ได้ผลมากที่สุด มันสามารถช่วยฉันออกกำลังกาย ไม่ต้องรับประทานยา ก็จะค้นพบว่าผอมลงเร็วมาก หน้าท้องของฉันลดลงมากเลย
ไม่ต้องรับประทานยา ไม่ต้องออกแรงก็สามารถลดความอ้วนได้ทันที
มันช่วยให้หน้าท้องของคุณได้รับการออกกำลังกาย หน้าท้องลดลง เอวและรูปร่างสวยขึ้นทุกๆวัน
นี่คือความจริงที่ทุกคนต้องตะลึง คุณอยากเป็นเหมือนเธอไหม การออกกำลังกายด้วยวิธีนี้ จะใช้ไขมันจำนวนมากมาเป็นตัวเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย และทำให้ไขมันถูกเผาผลาญลงอย่างรวดเร็ว ด้วยระบบการทำงานทั้ง 6 ระบบของ KL Slim จะช่วยให้คุณออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเอว หน้าท้อง ต้นขา เพียงแค่ 10 นาที ใช้ KL Slim เพียงแค่ 10 นาที แคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญเทียบเท่ากับการทำซิทอัพ 850 ครั้ง หรือวิ่งบนเครื่องวิ่ง 40 นาที
ทำงาน ดูทีวี ทำงานบ้าน ท่องอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้ได้
ผมเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายมาก แต่หลังจากที่ใช้ KL Slim ท้องของผมก็ไม่ใหญ่อีกเลย รีบยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อตอนนี้ที่ TV Mall 029343314 20 สายแรก เราจะสมนาคุณด้วยครีมคูลสลิมมิ่งเจล ที่ใช้เทคนิคที่ทันสมัยเป็นการเพิ่มแรงกระตุ้นให้ความหนาของชั้นไขมันทำงาน และยิ่งสามารถทำให้ผิวเกิดความกระชับ ไม่เหี่ยวย่นจากการลดความอ้วน
ใช้ KL Slim ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
เสนอขายในราคาพิเศษเพียง 1,590 รีบโทรสั่งซื้อตอนนี้ที่ TV Mall 029343314 สมนาคุณพิเศษคูสลิมมิ่งเจล มูลค่า 1,200 บาท 1 หลอด เพียง 20 สายแรกเท่านั้น และใช้เพียงครั้งละ 10 นาที จะทำให้รูปร่างของคุณเปลี่ยนไปง่ายๆ สบายๆ กับ KL Slim
ทีวีโมสินค้าดีราคายุติธรรม ค่าบริการส่งฟรีทั่วประเทศ
ต้องการสำนักงานที่พนักงานอยากอยู่ เจ้านายอยากได้ ที่นี่ TPI Tower ด้วยทำเลที่ตั้งใกล้ใจกลางย่านธุรกิจสีลมและสาทรใกล้ทางด่วน 5 จุด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ระบบรักษาความปลอดภัยได้มาตรฐาน ขอรายละเอียดได้ที่ 0 2678 6666 พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิครับ แล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลย
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายกับจับข่าวคุยนะครับเรายังอยู่กับทางเครือข่ายของสื่อมวลชนต่อต้านการทุจริตแห่งชาติซึ่งวันนี้ทางสตช.ได้ไปยื่นหนังสือถึงปปช.นะครับเพื่อไปทวงถามความคืบหน้าของคดีคลองด่านว่าตกลงวันนี้คลองด่านไปถึงไหนแล้วตกลงคดีคลองด่านนั้นสามารถที่จะบทสรุปเพื่อที่จะส่งต่อไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสำหรับในส่วนของกลุ่มของนักการเมืองที่ยังเหลืออยู่ได้หรือไม่ วันนี้ดูภาพบรรยากาศทั้งหมดที่ไปพบกับปปช.เนี่ยคุณชัยรันเราเห็นภาพวันนี้เป็นผู้หนึ่งที่เป็นตัวแทนของสตช.ไปยื่นหนังสือ ทวงถามกับปปช.ในขณะนี้คำตอบที่อยากได้ในขณะนี้นั้นคืออะไรบ้างครับจากปปช.ครับ
คำตอบที่เราอยากได้จากปปช.ก็คือคดีนี้จะชี้มูลเมื่อไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วใคร เป็นผู้ที่ถูก ดำเนินคดี ใช่ไหมฮะจะมีใครบ้างก็ออกมาเลย1 2 3 4นี่คือสิ่งที่เราอยากรู้
ครับ
นะครับแต่วันนี้เราไปยื่นเราก็ได้แต่ตัวแทนลงเราก็ได้รับจากตัวแทนลงมานะฮะก็คือท่านวิทยาอาคมพิทักษ์ท่านก็ลงมารับเป็นพิธีการเฉยๆก็ไม่มีการคำตอบอะไรเพราะว่าท่านก็ไม่ได้ดำเนินการเรื่องนี้และท่านก็อยู่คนละฝ่าย
ครับ อืม อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในความรู้สึกผมในฐานะประชาชนเนี่ยเวลาผมเข้าไปยื่นหนังสือถาม
ครับ ครับ
กับหน่วยงานราชการ
อืม
หรือองค์กรอิสระเนี่ย
อืม
จริงๆเราควรจะได้หนังสือตอบกลับมา
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะตามหลักเลยคุณไปยื่นหนังสือที่ไหนก็ได้ที่เป็นหน่วยราชการคุณก็จะได้หนังสือยื่นตอบกลับมาเลยว่าตอนนี้ผลดำเนินการเป็นยังไงบ้างแล้ว1
อืม
2 3 4แต่เปล่าเลยครับเราไม่เคยได้จากปปชเลย
อืม อืม
นะครับ
ครับ
สงสัยท่านจะเป็นองค์กรอิสระที่อิสระมากเกินไป
ครับ
นะครับ
อย่างที่คุณชัยรันได้เรียนมาว่าในคดีคลองด่านนั้น
ครับ
ตัวกลุ่มบุคคลที่เป็นนักการเมืองวันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าคนหนึ่งนั้นถูกลงโทษตัดสินจำคุกไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแต่วันนี้ก็หนีออกไปนอกประเทศอีกคนหนึ่งนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นักการเมืองอีกคนหนึ่งนั้นชัดเจนนะครับว่าวันนี้ในกระบวนการต่างๆในการพิจารณาผลักดันในครม.ในช่วงที่เขาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์อยู่
ครับ
เรื่องดังกล่าวเมื่อสักครู่ที่ผม หยิบยกขึ้นมาก็คือเรื่องมันไม่ผ่าน EIA
ครับ
ประเด็นที่เหลืออยู่นั้นมันต้องการให้สังคมได้เห็นอะไรบ้างครับในครม.ในขณะนั้นครับ
ครม.สมัยนั้นนะฮะก็คือท่านสุวรรณ ลิ้มตพัลลภ
อืม
ทุกวันนี้เราคงปิดไม่ได้แล้วว่าไม่ต้องไปกลัวเลยฮะเพราะถามว่าทำไม
อืม
ต้องบอกให้ชัดเจนเลยว่าเป็นท่าน
อืม
จะถูกหรือผิดเพราะพวกเรารอดู
ครับ
ถูกไหมฮะจะมาว่าผมก็ไม่ได้ใส่ร้ายท่านแต่ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นคนที่นำเรื่องนี้นะครับเสนอเข้าครม.
ครับ อืม อืม อืม
เพื่อทราบเฉยๆ
ครับ
ไม่ได้ผ่านครม.อย่างชัดเจน
เอ้า เวลาเข้าครม.ต้องเพื่อพิจารณาไม่ใช่เพื่อทราบ
ใช่ครับเพื่อทราบเท่านั้นฮะ
อ้าว
สมัยนั้นก็คือท่านสมัยท่านวิษณุเครืองาม
เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ถูกต้องครับ
ครับ
นะครับแล้วถามว่าตรงนั้นผิดไหม
อ่า
นี่แหละผมจะมาดูบรรทัดฐานของปปชเองนะฮะว่าตรงนี้ผิดหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับตรงนี้เราประชาชนอ
ครับ ฮะ
ยากทราบผลอย่างเร็วที่สุด
ครับแล้วทราบว่าในกระบวนการของครม.ในขณะนั้น
ครับ
ยังมีการพูดถึงเรื่องของสำนวนคดีที่อยู่ในแฟ้มของ DSI ซึ่งอยู่ในแฟ้มของปปช.
ฮะ
ตอนนั้นดูเหมือนว่ามีความพยายามดำเนินการผ่านคนที่เคยเป็นอดีตรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอยู่
ครับ
ในการเข้าไปช่วยเหลือตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเป็นไงฮะ
เดี๋ยวเรื่องนี้จำไม่ค่อยได้
ครับ
สมัยนั้น
คุณมานิตสุธาภรณ์
คุณมานิตใช่ฮะ
ฮะ
ใช่ไหมท่านมานิต
เป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอยู่
ถูกต้องฮะ
ครับ แล้วตอนหลังคุณมานิตเองก็ถูกคดีที่ดินที่ธัญบุรี
ใช่ครับ
ตัดสิน
ครับ
แล้วก็ต้องถูกออกจากราชการไป
ถูกต้องฮะ
และผมจำได้ว่าสตชเองไปตามเรื่องนี้เพราะคุณมานิตก็เป็นผู้หนึ่งที่ถูกนักการเมืองคนนั้นน่ะแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารอยู่ในกิจการด้านพลังงานอยู่ในขณะนี้ด้วย
ใช่ ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
อาจารย์พอจำได้ไหมเรื่องนี้
ฮะ คุณโรจนศักดิ์
ไม่แม่นเท่าไหร่คืออย่าง
ฮะ ก็ตรงนี้เราท้าความให้ท่านผู้ชมดูนะว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยมันเดินเรื่อง
คือ